แดดจะร้อนเหงื่อต้องไหลซึม แต่ฉันไม่เห็นเธอบนถนน เธอช่วยเหลือให้คนปลอดภัย ดึกแค่ไหนต่อให้หนาวเย็น ไม่เห็นตัวเธอนั้นเคยนาย ออกตระเวนเพื่อให้ทุกคนหลับฝัน ฉันภูมิใจ และชื่นชมตัวเธอ และรู้ว่าเธอ ต้องทุ่มเทเพียงไร เสียสละทุกอย่างที่มี และพร้อมยินดีจะเสี่ยงภัย ดูแลทุกคน โดยไม่มีข้อแม้ ฉันภูมิใจ และชื่นชมตัวเธอ และฉันดีใจ ที่ได้เธอดูแล รู้เธอเหนื่อยและอาจท้อใจ แต่ขอให้เธออย่ายอมแพ้ ยังมีผู้คน ที่รอให้เธอช่วยเหลือ ตัวฉันจะเป็นแรงใจ เธอช่วยเหลือเสี่ยงเพื่อทุกคน ถึงแม้ไม่ได้รู้จัก แต่เธอรักความถูกต้องและความเที่ยงแท้ เสี่ยงชีวิตอยู่ทุกๆวัน จะทุกข์เพียงไรก็ตามแต่เธอทำทุกทางให้เราทุกคนอุ่นใจ ฉันภูมิใจ และชื่นชมตัวเธอ และรู้ว่าเธอ ต้องทุ่มเทเพียงไร เสียสละทุกอย่างที่มี และพร้อมยินดีจะเสี่ยงภัย ดูแลทุกคน โดยไม่มีข้อแม้ ฉันภูมิใจและชื่นชมตัวเธอ และฉันดีใจที่ได้เธอดูแล รู้เธอเหนื่อยและอาจท้อใจ แต่ขอให้เธออย่ายอมแพ้ ยังมีผู้คนที่รอให้เธอช่วยเหลือ ว่าฉันจะเป็นแรงใจ
ครับสวัสดีครับกับผมพันตำรวจโทบุญเลิศทวีวิทย์ ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของโปรแกรมบัญชีที่สหกรณ์ได้ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ ก็เริ่ม ดำเนินการเกี่ยวกับ โปรแกรม ที่ใช้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ เมื่อปี 2554 นะครับ โปรแกรม ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าที่สำนักงานตรวจบัญชี ของยะลานะครับ ซึ่งได้ให้คำแนะนำ ในการใช้โปรแกรมเป็นอย่างดีนะครับ เกี่ยวกับการทำบัญชี ในส่วนของประโยชน์ ซึ่งหลังจากที่ ได้ทดลองแล้วก็ดำเนินการในส่วนของการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็ทำให้สหกรณ์เรามีความรวดเร็วนะครับในการปฏิบัติงาน เราสามารถจะปิดบัญชีได้อย่างรวดเร็ว สร้างความพึงพอใจให้กับสมาชิก ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของความสำเร็จในการใช้โปรแกรมนี้ ซึ่งในปัจจุบันนี้สหกรณ์ได้ใช้โปรแกรม ที่เข้าร่วมในโครงการ 999 นะครับ โปรแกรมบัญชี 999 ความดีเพื่อเจ้าพ่อหลวง และก็สหกรณ์ของเราได้รับการคัดเลือกเป็นสหกรณ์ต้นแบบในการใช้โปรแกรม บัญชีระดับภาคนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นโปรแกรม ที่ได้รับประโยชน์อย่างมากมายนะครับสำหรับสหกรณ์ของเรานะครับ
ฉันนางสาวพรทิพย์รัตนะ พนักงานบัญชีสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้จำกัด ประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้โปรแกรมบัญชี ประมวลผลการหักเงินเดือนแต่ละเดือนของสมาชิก และปริ้นใบเสร็จรับเงินได้อย่างรวดเร็ว และสวยงามครบถ้วนตรงกับความต้องการของสมาชิก และปิดบัญชีได้เร็ว ประชุมใหญ่สามัญประจำปี จ่ายเงินปันผลให้กับสมาชิกได้เร็วขึ้น สมาชิกมีความพึงพอใจกับการนำระบบบัญชี ของกรมตรวจบัญชีมาใช้ในการทำบัญชี ของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้จำกัด